เหรียญจิ๋ว แต่แจ๋ว ราคาประเมิน สูงถึง 8,000 บาทกันเลยทีเดียว เฟืองเงินรุ่นแรกสมัยรัชกาลที่ 5 สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ เป็นคลิปวิดีโอ ป.ปลาจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญเฟือง เหรียญเฟืองเงินก็คงจะเป็นเหรียญเฟืองรุ่นแรกเลย FC ฮะนะเป็นเหรียญเฟืองรุ่นแรกเหรียญชุดนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมีผลิตออกมา3ชนิดราคานะ ก็จะมีชนิดราคาบาทจะมีชนิดราคาสลึงแล้วก็มีชนิดราคาเฟืองนะอย่างบาทหนึ่งนี้ก็นับดาว8ดวงที่หลายๆคนรู้จักกันใช่ไหมแล้วก็มาสลึงหนึ่งสลึงนี่หายาก FC ฮะนับสลึงหนึ่งก็นับดาว2ดวงแล้วก็มาชนิดราคาเฟืองเนี่ย จะนับดาวอยู่ดวงหนึ่ง FC ฮะมีดาวอยู่ด้านบนถ้าใครเคยสังเกตนะเหรียญเฟืองจะมีดาวอยู่ดวงเดียวอยู่ด้านบนนะนี่คือข้อมูลของเหรียญชุดนี้เหรียญชุดนี้มี3ชนิดราคาแต่ว่าปาหยิบยกมาแค่เหรียญเฟืองเท่านั้นเพราะว่า ถ้าเอามาทั้ง3ชนิดราคาหรือก็ปกติก็จะทำคลิปวิดีโอกันค่อนข้างยาวเกินไปถ้าจะพูดถึง3ชนิดราคาใช่ไหมเอาชนิดราคาเฟืองชนิดราคาเดียวก็พอ F4 ฮะเหรียญเฟืองเงิน พระจุลมงกุฎ พระจุลมงกุฎแบบนี้นะ นี่คือตาพระจุลมงกุฎประมาณนี้แหละด้านหลังพระแสงจักรสมัยรัชกาลที่5 F4 ฮะหน้าด้านหลังพระแสงจักร เป็นเหรียญที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรง พระกรุณาโปรดเกล้าให้ผลิตขึ้นใช้ หมุนเวียน เหรียญชุดนี้มี3ชนิดราคา F4 ฮะก็เป็นเหรียญที่ มีการผลิตออกมาถ้าจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกจะผลิตอยู่2ปีพศใช่ไหม ที่ผลิตที่โรงงาน สิทธิการ FC ฮะผลิต2ปีพศก็จะมีพศแรกที่ผลิตก็เป็นปีพศ 2412 และปีพศ 2413 ก็คาดว่าจะมีจำนวนการผลิตไม่มากนักเพราะว่าผลิตออกมาเพียง2ปีเท่านั้นเอง FC ฮะ ด้านหน้าและด้านหลังเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเหรียญที่ตรงกันนะเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะเหรียญรุ่นนี้จะตรงกันนะฮะดูด้านหน้านะฮะแล้วก็ไปดูด้านหลัง เขาถ้าเหรียญปกติธรรมดาด้านหน้าและด้านหลังตรงกัน ด้านหน้า FC ฮะด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นรูปพระจุลมงกุฎแบบนี้เป็นรูปพระจุลมงกุฎ ประดิษฐาน บนพานแว่นฟ้าเนี่ยสังเกตดู FC ฮะนะ กระนาบด้วยฉัตรสองข้างเลย FC ฮะนะเป็นรูปตรงนี้ก็น่าจะเป็นตาพระจุลมงกุฎใช่ไหมแล้วก็กระนาบด้วยฉัตรสองข้างประมาณนี้ FC ฮะนะส่วนด้านหลังก็ ปอปาบอกแล้วสังเกตดูให้ดีนะฮะด้านหน้ากับด้านหลังตรงกันเลยนะส่วนด้านหลังก็ ด้านหลังเป็นรูปช้างยืนบนพื้นประมาณนี้ FC ช้างยืนบนพื้นอยู่กลางพระแสงจักรหรือแสงพระจักรนั่นเอง FC ฮะรอบวงขอบของเหรียญมีดาวบอกราคาก็จะมีดาวอยู่ดวงหนึ่งนี่แหละนะรอบวงขอบใช่ไหมฮะโดยดาวหนึ่งดวงจะแทนราคา1เฟืองโอเคเนาะนี่คือรายละเอียดของเหรียญ FC ฮะเหรียญนี้ที่ผ่านมานะราคาที่ถูกจารึกหรือว่าประเมินกันไว้เนี่ย FC ราคาประเมินเนี่ยหากเป็นเหรียญสวยจัดสวยจริงๆสวยเดิมๆอะไรประมาณนี้ก็จะประเมินกันไว้ที่ราคา 7,000 8,000 นะถ้าสวยจริงๆจะจัดก็น่าจะเป็นหมื่นนั่นเป็นเพียงราคาประเมินที่ถูกประเมินไว้แต่ FC ฮะซื้อขายกันจริงณปัจจุบันวันนี้ แน่นอนปอปาบอกนะฮะว่าราคาประเมินราคาที่เขาลงไว้ในหนังสือต่างๆตามเว็บไซต์ต่างๆ FC ฮะคู่มือต่างๆนี่ก็จะราคาเป็นระดับแตะหลักหมื่นหรือหลายๆหมื่นบาทแต่ปอปาเห็นทุกชนิดราคาเลยเหรียญ FC ฮะนะจากราคาเป็นประเมินสมัยก่อนเป็นหมื่น 20,000 30,000 40,000อะไรเนี่ยพอมาซื้อขายกันจริงก็เอาง่ายๆเลย นะตามสภาพผิวเหรียญก็อยู่กันที่หลักร้อยหลักพันบางทีก็ถึงหลักหมื่นนั่นแหละเพราะเขาประเมินราคาไว้แพงใช่ไหม อาจจะมีหลักหมื่นแต่ว่า FC ฮะราคาสูงๆนี่ก็ ปัจจุบันนี้ก็คงจะพูดยากแล้วแหละอย่างเช่นเหรียญเฟืองเหรียญนี้ FC ครับประเมินขนาดไม่ใช่เหรียญใหม่เลยนะพอปาเข้าไปดูเนี่ยนะราคาแบบ เหรียญสวยงามอะนะเหรียญสวยงามแต่ไม่ใช่เหรียญ UNC จัดๆเลยนะราคาที่เขาประเมินกันไว้ก็ประมาณ 7-8,000 บาทนะ ถ้าสวยจัดๆก็น่าจะเป็นหมื่นบาทนะสำหรับราคาประเมิน FC แต่ราคาประเมินกับราคาซื้อขายจริงแตกต่างกันราวฟ้ากับดินเลยทีเดียวอย่างปัจจุบันวันนี้ FC ฮะเนี่ยอย่างดีเนี่ยนะผ่านการใช้งานแบบเนี้ยปอปาบอกเลยนะฮะนะผ่านการใช้งานแบบนี้ ปอปาบอกเลยเห็นขายออกกัน FC ฮะเห็นพี่น้องชาวเว็บไซต์ขายออกเนี่ยประมาณนี้ FC ฮะนะประมาณเนี้ย สภาพของเหรียญก็ขายกันประมาณหลักพันกว่าอันนี้เขาขายออกนะฮะพันกว่า เขาวางขายตามเว็บไซต์เนี่ยสภาพแบบนี้ FC พันกว่านะแน่นอนฮะ พันกว่านั่นคือราคาที่เขาขายออกแล้วใช่ไหม อย่างช่องของปาปาก็ เชื่อเลยฮะ ปัจจุบันวันนี้เนี่ยอย่างเหรียญนี้นะเหรียญนี้ราคาประเมินตามพี่น้องต่างๆเขาขายกันนะขายออกประมาณพันกว่าใช่ไหมอย่างช่องของปาปาเนี่ยปาปาบอกเลยฮะปาปาก็เล่นหาตามท้องตลาดบ้านเราก็ขึ้นอยู่กับสภาพพูดไปก็วกไปวนมาเอาง่ายๆเลยเหรียญสภาพผ่านใช้แบบนี้เสียฮะนะหากเป็นเหรียญปกติธรรมดาใช่ไหมก็จะซื้อกันได้อยู่ที่ประมาณเหรียญละ200 300 400ปาปาบอกเลยนะว่า จะถึงหลักพันไหมก็ต้องหยิบสภาพผิวของเหรียญแต่ราคาเริ่มต้นแน่นอน FC ฮะอยู่ที่หลักร้อยบาทเท่านั้นเองนะจะกี่ร้อยนะถ้าแย่จะจัดก็ FC 200 300สวยขึ้นมาหน่อยก็400อาจจะเป็น500 600 700 800เป็นพันนะแต่คงไม่มีใครกล้าประกาศรับซื้อราคาหลักหมื่นอย่างแน่นอนเพราะว่ายุคปัจจุบันวันนี้เหรียญเผยโฉมมาเยอะนะเมื่อก่อนกว่าจะเห็นสักเหรียญนึงก็ค่อนข้างยาก FC เขาก็เลยตั้งราคาสมัยก่อนก็หายากจริงๆนั่นแหละ นะราคาซื้อขายก็เป็นระดับหลักพันในหลายพันถึงหลักหมื่นบาทแต่ปัจจุบันวันนี้ FC ฮะนะก็เผยโฉมจุดนั้นเผยโฉมช่องนี้เผยโฉมกันเรื่อยๆฮะนะก็ประมาณนั้นก็คือราคาซื้อขายก็จะไม่แพงอันนี้พูดกันตรงๆนะเอาง่ายๆเลยเนาะเหรียญเฟื้องแบบนี้ FC ฮะใครที่มีนะฮะสภาพระดับเนี้ยปารับซื้อก็เริ่มต้นกันที่เหรียญละ200 300 400 500คมชัดขึ้นมาเลยสวยงามผิวเดิมแต่จัดก็เริ่มมีราคาสูงไปกว่านั้นนะจะขึ้นสูงถึงหลักพันพันกว่าไหมปอปาก็ยังไม่เคยเห็นเหรียญสวยจัดๆจริงๆสักครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็ใครที่มีก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันก็แล้วกันเนาะ ย้ำ FC ฮะต้องทำใจนะฮะนะราคาประเมินนี่สูงถึงหลักหมื่นแต่ซื้อขายจริงเราจะเห็นเหรียญโบราณหลายๆชนิดราคาพอมาประเมินกันจริงๆ FC ฮะราคาประเมินหลักหมื่นหลายๆหมื่นซื้อกันจริงๆขายกันจริงๆอยู่ที่หลักร้อยถึงหลัก พันเท่านั้นเอง โอเคเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ ความพอใจระหว่างเจ้าของช่องแล้วก็คนขายเหรียญก็บุคคล2คนนั่นแหละ FC นะก็ทำใจเอานะ ฉะนั้น เหรียญที่ว่าหายากจริงๆปัจจุบันวันนี้ก็เผยโฉมออกมาแล้วเมื่อก่อนก็พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าหายากนะกว่าจะเผยโฉมมาสักเหรียญอย่างเหรียญโบราณนี้ก็หายากเหลือเกินนะแต่ปัจจุบันวันนี้ FC ฮะอย่างเช่นเหรียญเฟื้องเหรียญนี้ราคาประเมินไว้พูดไว้ถึง 8,000 ถึงหลักหมื่นบาทแต่ซื้อขายกันจริงๆ FC ฮะอยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันเท่านั้นเองนี่ปอปาพูดภาพรวมนะหลักพันกว่าเนี่ยหมายความว่าปอปาเห็นพี่น้องชาวเว็บไซต์เขาขายออกอย่างเราเนี่ยเขาขายออกพันกว่าเราคงจะรับซื้อกันได้หลักร้อยแล้วเราก็ขายไม่ได้เท่าเขาอยู่แล้ว FC ฮะเพราะเหรียญเผยโฉมมาเยอะปัจจุบันนี้เนาะเอาใครที่มีเหรียญเฟือง FC ฮะช่องทางการติดต่อปอปาขึ้นไว้ใต้คลิปวิดีโอละนะไม่ว่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานจัดๆหรือผ่านการใช้งานน้อยสภาพยังค่อนข้างสมบูรณ์ก็สามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วก็พูดคุยตกลงราคาซื้อขายกับแอดมินโอเคเนาะใครที่มีฮะ คอยติดตามกันในคลิปหน้าปะปาจะประกาศรับซื้อเหรียญอะไร FC ฮะย้ำนะฮะเหรียญรุ่นนี้ อ่ะด้านหน้าและด้านหลังตรงกันนะเป็นเหรียญหมุนเวียนก็จริงแต่ว่าด้านหน้าและด้านหลังตรงกันตามข้อมูลโอเคนะฮะเหรียญนี้ก็มีขอบเฟืองปิดท้ายรายการ <laughs> มีขอบเฟืองนะเหรียญรัชกาลที่5รุ่นเนี้ยนะจะเป็นบาทหนึ่งอะไรก็เหมือนกันมีขอบเฟืองโอเคไหมฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วผ่านการใช้งานมาแล้วก็ใครที่มีฮะปารับซื้อเริ่มต้นที่200 300 400 500สวยไปเรื่อยๆค่อยมาว่าราคากันโอเคเนาะราคาจะไม่มีคำว่าจบ FC ฮะขึ้นอยู่กับการตลาดเหรียญที่เขาขายออกและซื้อเข้ากันด้วยปาก็ต้องติดตามราคาตามท้องตลาดโอเคเนาะเหรียญเฟืองแบบนี้ FC ฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญเฟืองแบบนี้หรือเหรียญ1สลึงหรือเหรียญบาท 1 FC ฮะปะปารับซื้อก็ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันเลยนะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาต้อนรับ FC นะก็ส่งรูปตรวจสอบแอดไลน์เพื่อนๆก่อนนะแอดไลน์เพื่อนๆได้ไม่จะเป็นไลน์เบอร์โทรหรือว่า ID ไลน์ทั้ง2เบอร์ใต้คลิปวิดีโอแอดไลน์เพิ่มเพื่อนส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาช่องของปะปารับซื้อจริง โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าก็ค่อยพบเจอกันใหม่ก่อนจากกันไป FC ฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้กับช่องของปะปาด้วยเพื่อประโยชน์ของท่านด้วยหากว่านักสะสมท่านใดต้องการซื้อเหรียญ หรือต้องการขายเหรียญช่องของปะปาก็แอดไลน์ไว้ FC ฮะแอดไลน์นะส่งรูปตรวจสอบประเมินหรือใครจะซื้อก็แอดไลน์แล้วก็พูดคุยกับแอดมินโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ยาวละสวัสดีครับ